ตอนนี้กำลังเดินทางไปสนามบินซูริกนะคะ จะได้กลับบ้านที่กรุงเทพแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับนี่
NeeNa The Twins Channel ทำไมวันนี้เราเสียงเงียบผิดปกติอะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินค่ะ
คือแอบเขินเนี่ยเขินเดี๋ยวเสียงดังแล้วคนตกใจแค่สวัสดีมาคนก็บุบบุบบุบกันหมดแล้ว
ถูกต้องเขาคงคิดว่าเอ้ยสองคนนี้มันมาทำอะไรกันนะ
ใช่ จะบอกว่า episode ใหม่นี้นะคะ จะเป็นสิ่งที่เราจะให้ทุกคนมาดูว่าการที่เรากำลังจะบินกลับประเทศไทย เป็นยังไง
ใช่
ต้องทำอะไรบ้าง มีเอกสารอะไรต้องเตรียมบ้าง
ใช่
ยุ่งยากมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูว่า กระบวนการต่างๆเป็นอย่างไร
ใช่จริงๆมันไม่ยุ่งยากหรอกถ้าเราทำถูกขั้นตอนและวิธีที่เขาให้มา เพราะว่าเขาแจกแจงทุกอย่างมาแบบ คือชัดเจนมาก
ชัดเจนละเอียดมากใช่
ใช่
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสถานทูตไทยเนี่ย ติดต่อได้ดีมากด้วยพูดจาดีด้วยใช่
ใช
ช่วยเหลือกันได้ดีเลยสมก็เป็นคนไทยด้วยกันจริงๆค่ะ
่
Earlier that day.
ตอนนี้กำลังเดินทางไปสนามบินซูริกนะคะ จะได้กลับบ้านที่กรุงเทพแล้ว ใช่ ตรวจทุกอย่างเรียบร้อย Fit to Fly เมื่อเช้าได้ 36 องศา ใช่ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่สนามบินของซูริกเนี่ยจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
ใช่ ว่าเขาจะมีตรวจอะไรมากไหม
ใช่เดี๋ยวต้องเอาหน้ากากขึ้นก่อนแล้วนะ
หรือเปล่า รถไฟออกแล้ว บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินซูริกกันแล้วนะคะ
ใช่ แต่ตอนนี้คือเราต้องพูดภายในหน้ากากนะ เพราะว่าไม่อยากถอดจริงๆ
ใช่ หลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายสัญชาติ หลายคนเนอะ
ใช่
ระวังตัวไว้ดีกว่า ตอนนี้เราไปเช็คอินดีกว่า
ไปเช็คอินดีกว่า
ไป
ตอนนี้มาถึงแล้วเช็คอินเคาน์เตอร์ที่101ถึง109นะคะ
ก็มันเพิ่งเปิดเช็คอินประมาณเที่ยงก็น่าจะมีคนเยอะอยู่ ทางด้านหลังอันนู้นเป็นฝั่ง Economy ส่วนเราเป็นฝั่ง Business เช็คอินตรง นี้ สุดท้ายแล้วต่อแถวผิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนเที่ยวบินพิเศษ เราก็เลยต้องไปเช็คอิน ที่แถวใหม่ก่อนก็คือเช็คอินกรุ๊ป ลงชื่อก่อนก่อนที่จะโหลดกระเป๋าลง พอมาถึงตรงเช็คอินกรุ๊ปก็จะมีเคาน์เตอร์พิเศษอันนึงจากสถานทูตไทยที่กรุงเบิร์นเขาก็จะ เอาอะไรมาให้ เดี๋ยวถึงตาเราเดี๋ยวก็รู้ ตอนนี้นั่งรอเช็คอินอยู่ นานนะ
ต้องเรียกว่าเช็คอิน step ที่หนึ่ง
เช็คอิน step ที่หนึ่ง
เขาก็จะตรวจ
นั่งรออยู่
document ต่างๆเนอะ นานอะ
ว่านานเหมือนกัน
คนเยอะอยู่
มันอาจจะเป็นเพราะว่ามากันหลายคนเอกสารแบบปนๆกันหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ
Thank you. Oh, so thank you.
Thank you, bye. ตอนนี้สนามบิน โล่งมาก ดูดิ แทบไม่มีคนและช็อปบางช็อปก็ปิดอ่ะ โอเค duty free พวกน้ำหอมไม่ปิดยังเปิด ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเล้าของสวิสแล้วค่ะ เพราะยังไม่รู้ว่าอยู่ gate อะไร แล้วก็ได้ของกินมานิดๆหน่อยๆ มันยังไม่มีอะไรมาก กิน ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆแค่นี้ อันนี้คือสภาพของ คนที่ไม่มีเล้าอยู่ <laughs> มันถอดรองเท้าทำไมวะ แล้วที่คอนคอร์ดดีไม่เปิด ก็เลยต้องมานั่งรวมอยู่ตรงนี้หมดเลย นี่คือสิ่งที่ได้มาหลังจากที่เราไป เหมือนเช็คอินกับเจ้าหน้าที่ของสถานทูตไทยนะคะ ก็คือก่อนที่เราจะเช็คอินกับ airline เนี่ย เราจะต้องไปเช็คอินกับทางสถานทูตก่อน เช็คเอกสารทุกอย่างว่าครบไหมเนี่ย เพราะว่าเราต้องมีเอกสารเยอะมาก แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้นี่เลย ถุงยังชีพ
ยังชีพมาจากหาใหญ่ชัดๆเลย
นี่ใช่ ก็จะมีอะไรบ้างนี่เลย ก็มีขนมนะ ขนมเล็กๆน้อยๆ มีเจล
แอลกอฮอล์เจล
แอลกอฮอล์ล้างมือ ข้างหลังก็จะมีหน้ากากอนามัย
หน้ากาก
แล้วก็
แล้วก็รู้สึกจะเป็นกระดาษเปียก
ทิชชู่เปียกแหละ ใช่ สำหรับไปใช้ได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเลย ตอนนี้ก็มานั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่ามีคนขึ้นเครื่องพรุ่งนี้ค่อนข้างเยอะไฟนี้เนี่ย ไปดูสิมองด้วยตาเปล่าอ่ะ ค่อนข้างเต็มนะ
เยอะนะนี่ว่า
ใช่
คือถามทางตอนเช็คอิน แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่า business เนี่ยเต็มเลยนะ
ค่อนข้างเต็มอยู่ คืออาจจะมีแบบ เป็นช่องว่างเลยเนอะก็แบบว่างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย แต่เชื่อว่าไม่เกิน5ที่ที่ว่างสำหรับ business
อ่า
ใช่ซึ่งกับ economy เนี่ยน่าจะแน่นอยู่นะ
อันนี้สบาย
เดี๋ยวรอดูกันดีกว่านะว่า ระหว่างไฟจะเป็นยังไงบ้าง คือตอนนี้หิวไง
มากหิวมากคือเมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรเลย
ตั้งหน้าตั้งตารออาหารอยู่
คือตั้งใจว่าจะมากินที่เล้าปรากฏว่าเดินไปที่เล้าไม่ค่อยมีอะไรก็เลยจะเข้ามาในเล้าในเกต ปิด
ปิดจ้า อด หิว ตอนนี้มีกำลังดูเมนูอาหารกลางวันอยู่นะคะ ดูสิมื้อแรกจะเสิร์ฟอะไร เมนูหลากหลาย เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ทุกคนดูนะคะว่าเราสั่งอะไรกิน เดี๋ยวไปดูกัน รอเครื่องขึ้นก่อน เครื่องขึ้นได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ พอเครื่องเข้าที่คงที่แล้วก็ได้เครื่องดื่มมาดื่มกันนะคะบวกกับ ถั่วขบเคี้ยวกินเล่นด้วย แล้วก็สักแป๊บนึงนะคะก็จะมีflight attendant ของ Swiss ก็นำใบนี้มาให้เรากรอกนะคะ เป็นจาก Public Health Passenger Locator Form ก็เป็นกรอก detail เบื้องต้นธรรมดาทั่วไปเนอะ Starter มาแล้วนะคะ อาหารมื้อแรกของเรานะคะ ก็เป็น appetizer เล็กๆนะคะ ดูน่ากินนะ อันนี้เป็นแซลมอน แล้วก็มีชีส แล้วก็มีสลัดให้ อันนี้สั่งเหมือนน้ำเป๊ะเป๊ะ เห็นอาหารที่ตัวเองสั่งแล้วก็ เครียด มันไม่ได้ดูน่ากินเลย แล้วลองกินดู
ได้นอนกี่ชั่วโมง 4-5 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอะ4 ชั่วโมงครึ่งอะไม่ได้นอนเยอะ แล้วมันก็กลับไปดูการ์ตูนนะคะ ยังแต่งหน้า ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยก่อนนอนล้างหน้า ตอนนี้ตื่นแล้วส่วนน้าได้นอนประมาณ3 ชั่วโมงได้ กว่าจะหลับได้ก็ใช้เวลา ตอนนี้ก็ เขากำลังค่อยๆปลุกคนมาทานอาหารเช้านะเพราะว่าอีกประมาณแค่2 ชั่วโมงก็จะถึงแล้ว มาดูกันว่าอาหารเช้าที่สั่งไว้ จะน่ากินไหมเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ไหว ไปดูกัน ได้มาแล้วกับอาหารเช้านะคะก็ไม่ตรงตามเมนู แล้วก็ สิ่งที่ติ๊กไปก่อนหน้านี้ว่าจะได้อะไรก็ได้ไม่ครบก็ต้องสั่งใหม่ จะบอกว่าไม่ค่อยพอใจกับ ไฟนี้เท่าไหร่ เตรียมตัวกินแล้ว มาถึงแล้วถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปดูกันว่าข้างหน้าจะเจออะไรไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ถึงแค่ไหน
แต่ว่าเท่าที่เห็นตอนนี้คือมีคนใส่ชุดคลุมสีฟ้า
เต็มเลยข้างหน้า
เต็มเลย
มาลุ้นดู
เหมือนมีคนมารอรับเลยอ่ะ <laughs> ใช่รอรับ
เรา ASQ
ได้จองโรงแรมไหมคะ
จองแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็ได้ป้ายแยกมาแล้วค่ะ AFQ ก็คือ Alternative State Quarantine
ดูวุ่นวายมากเลยอ่ะ คนเยอะ
เยอะๆ
เมื่อกี้นี่วัด อุณหภูมิร่างกายแล้ว ยิงที่หน้าผากได้ 35.7 ส่วนนาได้ 36.2 หรือจุด3เนี่ยแหละ ทำไมนี้ตัวเย็นจังวะ เซ็นไม่ครบเหรอคะ
เขาให้เขียนชื่อภาษาไทยตัวอังกฤษ
อ๋อ
โรคประจำตัวอะไรไหมไม่มี
ไม่มี
จองโรงแรมอะไรไว้
เดอะแลนด์มาร์คแบงคอก
ตรวจตม.เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มา รอรับกระเป๋า ค่ะ รับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปที่ meeting point เขาบอกว่าให้ไปเจอที่เกต C ประตู 9หาเจอง่ายมาก ออกมาประตู 9ปุ๊บพนักงานโรงแรม ก็คือเดินแบบยืนเขาเรียกว่าไงยืนถือป้ายโรงแรมรอเลยเห็นชัดมากเลยขอบอก ถึงตัวพี่ตั้มปุ๊บนะคะพี่ตั้มก็คือคนที่มารอรับพวกเราถึงตัวปุ๊บเขาก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ให้เราเช็ดมือ แล้วก็วัดอุณหภูมิแล้วเขาก็จะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไปว่าอุณหภูมิของเราเท่าไหร่ เพื่อความสะอาดความปลอดภัยค่ะ โรงแรมเขาป้องกันอย่างดี อันนี้กันน้ำท่วมได้เลยนะเนี่ย ตาย